ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างไหมครับวันนี้ก็มาดูวิธีการดูแลรักษารถไฟฟ้า dECO นะรุ่น SUSU นะครับ ที่ช่างแมวจะต้องดูแลนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการดูแลรักษา การชาร์จกันอะไรนะครับเขาก็มีวิธีคู่มือมาให้อยู่นะครับ โอเค ในคู่มือก็มีอ่านศึกษามาแล้วนะครับ การดูแลรักษาก็คือมีว่านะครับ ก่อนที่เราจะชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเนี่ย เราใช้งานนะครับ แต่บางทีก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ก่อนที่จะชาร์จเนี่ย เขาให้ สมมติขับรถทางไกลมาก็ให้จอดพักก่อนประมาณ1 ชั่วโมงได้นะครับ แต่บางทีถ้าเรารีบมันก็อาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะต้องรีบใช้ไฟจริงๆก็ให้ดีก็ ให้จอดพักก่อนนะครับแล้วค่อยเสียบชาร์จนะครับ แล้วก็เวลาเสียบชาร์จก็ให้เสียบที่ ตัวปลั๊กนี่ก่อนนะครับ นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ในการชาร์จ ต้องเปิดเบรกเกอร์ ตัวลูกสะกิดตัวนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับทุกครั้ง ถ้าปิดจะชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวนี้จะมีบอกอยู่36ถึง160โวลต์400A ก็คือ100แอมป์นะครับคิดว่านะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นทุกครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบปลั๊กนะครับ ในกรณีเดียวกันก็ถ้า ใช้ข้อต่อก็เช่นเดียวกันนะฮะเสียบ ตัวข้อต่อก่อนนะครับ เสียบข้อต่อตัวนี้ก่อนนะครับชุดนี้ก่อนแล้วก็ค่อย ก็สั่งเปิดไฟอีกทีอะไรประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลของช่างแมวจะอย่างนี้ จากที่ช่างแมวคิดนะครับก็คือจะรักษาหน้าจออะไรต่างๆนะครับ ก็คือให้มันใช้ได้นานนะครับ ก็ ให้ใช้วิธีนี้ด้วยนะครับ ใน อย่างนี้ คือ ตัวนี้ เวลากลางคืนนะครับช่างแมวจะกดใช้ระบบล็อกนะครับ ก็คือกันขโมยกดตัวนี้2ครั้งนะครับ ก็จะ ช่วยกันขโมยได้นะครับระดับหนึ่ง แล้วก็กันแมว ขึ้นที่รถ มาสะเทือนหน่อยมันก็ กันขโมยเขาก็จะดังนะครับก็จะช่วยได้ ก็ข้อดีนะครับ เดี๋ยวปลดล็อกก่อน โอเค ข้อที่2นะครับในการดูแล ช่างแมวคิดว่า อย่างนี้ ถ้าท่านไม่ได้ใช้นะครับชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ ในกรณีที่ชาร์จแบตเต็มแล้วให้ปิดเบรกเกอร์ลงนะครับ ปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ลง เพื่อ ไม่ให้ตัวกล่องที่อยู่ใต้ตัวนี้นะครับ ตรง ตัวมอเตอร์เนี่ย ให้มันได้พักบ้างไม่ไฟจ่ายตลอดนะครับ ก็จะช่วยไม่ให้ตัว กล่อง control กล่องที่เป็นบอร์ด อินเวอร์เตอร์ต่างๆมีปัญหานะครับ ก็คือจะใช้วิธีนี้นะครับ ปิดเบรกเกอร์ไว้เวลากลางวันนะกลางคืนเปิดแล้วก็เปิดกันขโมย กลางวันให้ปิดนะครับเวลาไม่ได้ใช้นะครับชาร์จแบตเต็มแล้ว ก็เก็บตัวชุด เก็บนี้เข้าไว้นะครับ คือบางวันก็ ใช้มอไซค์ธรรมดาบ้างนะครับ โอเค อย่างนี้อีกต่อไปก็ เรื่องแดดเรื่องฝนนะครับ ที่จะช่วยดูแล ในการช่วย ดูแล ไม่ให้เขาร้อนจนเกินไปนะครับหรือโดนฝน แล้วก็ไม่ให้สี นี่ซีดเร็วนะครับ ก็นี่ ก็ต้องลงทุนหน่อยนะครับซื้อเพิ่มนะครับผ้าคลุมรถก็ราคา550 บาทเนาะ นี่นะไซส์ M ก็ซื้อที่ร้านเขานั่นแหละ ร้านที่เราซื้อมอเตอร์ไซค์นะได้นะครับ โอเคก็ต่อรองราคาเอานะครับ เดี๋ยวคุมรถหน่อยนะครับตอนนี้ถ้าไม่ใช้กลางวันนี่มันจะปิดเบรกเกอร์นะครับกับตรงนี้ ตรงนี้ก็มีฝาครอบไอ้นี่อยู่กันนี่อยู่ถ้ากลัวเก่าก็ยังไม่ต้องออกนะครับจริงออกก็ได้ แต่มันจะสีซีดอันนี้มีก็ใส่ไปก่อน แล้วก็คุมรถ ตัวซองก็เอาไว้นี่แหละเบาะ เอาหน้านี่แหละ ที่ขาดไม่ได้ก็ ต้องล็อกคอแล้วก็กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ด้วย กันน้ำเข้าหรือกันขโมยนะครับ แล้วก็มีล็อกดิสล้อหน้าด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ป้องกันแล้วก็ คลุมผ้าซะ คลุมแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย ผืนใหญ่อยู่นะ คลุมนี่ก็ คลุมได้ลึกอยู่นะ โอเค ก็ได้เกือบทั้งคันนะครับ รถไฟฟ้า คลุมยันล่างเลยนะครับ นี่นะ ปัญหาไม่รู้แมวจะเข้าด้วยครับ <laughs> แมวเข้าหรือหนูเข้า โอเค โอเค ก็พยายามตั้งขาตั้งคู่นะครับ ก็จะง่าย ก็น่าจะช่วยเรื่องความร้อนได้นะครับ โอเค ก็ได้ระดับหนึ่งอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะในการบำรุงรักษาของช่างแมว เราตอนเย็นจะนั่นก็ค่อยมาเปิดกันขโมยเกิดอะไรนะครับ กลางวันก็อย่างนี้ก่อน เพราะว่า ต้องการพักแผง control นะครับ พวก display พวก บอร์ดอินเวอร์เตอร์ของมอเตอร์ ขับมอเตอร์นะครับ โอเค อ่ะหวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ในการดูแลบำรุงรักษานะครับ อย่างอื่นก็ค่อยว่ากัน เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ คือรถไฟฟ้ามันก็มีแผง electronic ครับยังไงก็ต้องมี ปิดพักวงจรบ้างนะครับ ให้เขา ได้คลายความร้อนนะครับ ให้หยุดพักวงจร ทั้งวงจร DC to DC ที่จ่าย 12 โวลต์บ้าง แล้วก็ วงจรตัวบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ display ต่างๆนะครับ ถ้าปิดเบรกเกอร์ก็จะได้พักนะครับ โอเค